สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปตอบปัญหาให้กับทางบ้านนะครับผม ก็ มีคำถามถามมาจากทางบ้านนะครับผมถามมาเกี่ยวกับเรื่องของราคาแพะ นะครับว่าทำไมมันถึงได้แตกต่างไปกับ ราคาของวัว วัวถ้ายิ่ง อ้วนยิ่งโตนะครับราคาก็ยิ่งดีแต่แพะถ้ายิ่งยิ่งไซส์ที่มันโตขึ้นนะครับ ราคามันจะตกลงนะครับอันนี้พูดถึงราคาของ แพะตัวผู้นะครับผมที่เขาเอาไปเข้าขุนกันนะครับผม ก็จะมาตอบคำถามให้กับ ท่านที่ถามมานะครับ ครับผมแพะที่เอาเข้าขุนเป็นที่นิยมก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับผม ตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโลนะครับที่ นิยมเอามาเข้าขุนกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ก็จะดีที่สุดนะครับในในช่วง ในช่วงนี้แต่ถ้าเกินไปกว่านี้ราคามันจะเริ่มตกนะครับ พ่อค้าก็จะให้ราคาที่ถูกลงเป็นเพราะอะไรนะครับผมก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิด มันมีน้ำหนักเกิน น้ำหนักก่อนขุนนะครับเกินยี่สิบโลขึ้นไปมันจะเริ่ม ขุนไม่ขึ้นนะครับผม อาอาจจะเป็นด้วยเรื่องของเรื่องของอายุนะครับอายุแพะที่อา อายุมันเยอะขึ้นนะครับน้ำหนักมันก็จะตามอายุขึ้นไป เขาจึงไม่นิยมขุนแพะที่มีน้ำหนักเกินยี่สิบกิโลนะครับผม มันจะ มันจะอ้วนช้าจะช้ากว่า แพะที่ น้ำหนักต่ำกว่ายี่สิบกิโลนะครับผม อันนี้เท่าที่สอบถามคนที่ขุน นะครับแล้วก็ ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านเรื่องของการขุนแพะโดยตรงนะครับเขาก็ให้ คำตอบมาแบบนี้นะครับผม ตอนที่ผมเลี้ยงใหม่ๆผมก็ ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับ วัวนะครับผม ว่าถ้ายิ่ง ยิ่งโตก็ยิ่งมีราคานะครับผม แต่มันมันกลับกันนะครับ แพะถ้ายิ่งเรา เราเอาไว้ซะจนโตเกินยี่สิบกิโลราคามันยิ่งตกลงนะครับผม แล้วก็ การรับซื้อแพะที่ขุนแล้วมันก็อยู่ที่พ่อค้านะครับผมว่าจะเอาไปตลาดไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลจะไม่เกินสี่สิบ ถ้าสี่สิบกิโลเขาจะตีเป็นแพะปลดทันทีนะครับผม คุณภาพเนื้อมันจะมันจะต่างกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกับวัวนะครับผม ไซส์ที่นิยมเอามา มาทำอาหารก็อยู่ที่จะไม่เกินสามสิบกิโลจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตลาดบ้านเรานะครับตลาดที่ส่งออกไปต่างประเทศก็จะมีมาเลเซียเวียดนามนะครับถ้าหากว่า เขาเข้ามากว้านซื้อ มาในช่วงไหนราคาใน ช่วงนั้นก็จะดีขึ้นทันทีนะครับผม ทางนี้ก็อยู่ที่ สถานการณ์ของโรคโควิดด้วยนะครับผมถ้าหากว่าด่าน มันเปิดปกติมันก็โอเคครับส่งออกได้มันก็จะได้ มีความคล่องตัวในเรื่องของตลาด นะครับแต่ถ้าเกิด ว่าด่านเกิดปิดขึ้นมามันก็จะมีปัญหาทันทีนะครับ เพราะว่าการบริโภคในของ ในเรื่องของแพะ ในประเทศไทยนะครับก็ ต้องบอกว่าแพะเนี่ยมันเป็น ตลาดของศาสนานะครับอาหารของชาวมุสลิมนะครับผม คนไทย บริโภคน้อยนะครับ ในเรื่องของแพะ สิบคนนะครับอาจจะเคยกินแพะแค่คนหรือสองคน หรือบางทีสิบก็ทั้งสิบเลยอาจจะบอกว่าไม่เคยกินเนื้อแพะนะครับผม เนื้อแพะอร่อยนะครับ จะมีความนุ่มความ แหมมันบอกไม่ถูกถ้าเกิดไม่ลองกินก็ อธิบายยากนะครับผม ครับผม ฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่ เลี้ยงแพะ ขาย ขายลูกแพะนะครับเลี้ยงเขาเรียกว่า เลี้ยงขายตัวผู้นะครับผม ก็ ก็ไม่ควรขายเลี้ยงให้มันเกินยี่สิบกิโลนะครับผมเพราะว่าจะหาพ่อค้าได้ง่ายกว่าถ้าหากว่าเกินยี่สิบกิโลขึ้นไปราคามันก็จะเริ่มตกนะครับผม พ่อค้าจับก็ยากนะครับหายาก หรือจะเป็นบางท้องที่ก็ได้นะครับแต่ ที่ แถวโซนภาคกลางนี่ก็จะอยู่ที่ ไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับราคาจะดีที่สุดนะครับผม มันเป็นที่ต้องการของ คนที่ขุนแพะขายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมถ้าหากว่ามีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับผมมีเวลาแล้วก็จะมาทำ คลิปอธิบาย นะครับ เท่าที่เท่าที่รู้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าไม่รู้ก็จะบอกไม่รู้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องส่องเกษตร ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ